ก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีกันย์ทุกท่านในช่วงของเดือนเมษายนนี้ สิ่งที่ท่านต้องระวังนั้นก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงของเดือนเมษายนในช่วงนี้ก็ให้ท่านเข้ามารับฟังดวงของท่านได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลง อะไรกันบ้าง เรามาพูดถึงดวงชะตาที่ท่านต้องระวังในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันย์ ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่ท่านจะต้องมีรายจ่ายอยู่บ้างจะทำอะไรในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการจ่ายเงินหรือว่าในเรื่องของการใช้จ่ายในช่วงของเดือนเมษายนนี้ ท่านจะทำอะไรก็ท่านระวังเขาไว้บ้างในเรื่องของการเงินการทองอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังบางทีเราอยากได้โน่นเราอยากได้นี่หรืออาจอยากจะได้ของใหญ่ๆโตๆอันนี้ท่านระวังในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการเงินการทองอาจจะมีการชักหน้าไม่ถึงหลังก็เป็นไปได้ ในช่วงนี้ท่านประหยัดหรือว่าให้ท่านอดออมไว้ชาวราศีกันย์ ในช่วงของเดือนเมษายนนี้บางท่านนั้นก็จะมีเรื่องมีราวเกี่ยวกับในเรื่องของคนในครอบครัวจะทำให้ท่านนั้นต้องเสียเงินเสียทองได้ในช่วงนี้ท่านระวังไว้อีกอย่างหนึ่งคนใกล้ตัวอาจจะพูดจาอะไรทำให้เรานั้นหลงกลหลงเชื่อหรืออาจจะคล้อยตามเข้าไปอาจจะเสียเงินเสียทองให้ท่านระวังไว้ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันย์สิ่งที่ท่านต้องระวัง อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการงานที่ท่านทำไม่ว่าท่านจะทำงานอะไร หรือว่าท่านทำงานส่วนรวมอันนี้ท่านระวังไว้อาจจะมีเรื่องมีราวหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้ท่านระวังไว้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานส่วนรวมบางท่านนั้นทำงานที่ มีคนอยู่กันหลายคนหรือว่าทำงานส่วนรวมพูดกันโดยตรงว่าความคิดเห็นย่อมจะไม่ตรงกันบางคนก็คิดไปอีกอย่างบางคนก็คิดไปอีกอย่างจะทำให้งานของท่าน นั้นมีการล่าช้าหรืออาจจะมีการผิดพลาดได้ในเรื่องของการทำงานส่วนรวมนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นย่อมจะทำให้ท่านนั้นเสียอารมณ์ได้เพราะฉะนั้นให้ท่าน ใจเย็นๆไว้อย่าใจร้อนจะพูดจะจาอะไรในเรื่องของการทำงานก็ให้อยู่ในขอบเขตอย่าทำให้ใจของท่านนั้นวุ่นวายคิดมากเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านอารมณ์ร้อนอาจจะทำให้งานของท่านนั้นเสียลงไปได้เพราะฉะนั้นให้ท่านใจเย็นๆไว้ ในช่วงของเดือนเมษายนที่มีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎชาวราศีกันนั้น จะมีสิ่งที่ท่านต้องระวังหลายเรื่องหลายอย่าง การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านระวังไว้ตามที่เราได้บอกในช่วงนี้ แต่ส่วนในเรื่องของการงานก็มีบ้างในเรื่องของการงานที่เราจะเอ่ยอ้างที่ว่าทำรวมกันแต่ถ้าหากว่าท่านทำส่วนตัวหรือว่าเป็นงานส่วนตัวของท่านนั้นอาจจะมีการกระทบกระทั่งได้นิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงานใหม่ๆท่านอาจจะไม่เข้าใจเกี่ยวกับในเรื่องของเอกสารหรืออาจจะมีการทำสัญญงสัญญาอะไรในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างการเซ็นสัญญงสัญญาถ้าหากว่าเราไม่ชำนาญหรือว่าไม่ตรวจไม่ทานดูอาจจะผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้จะมีการขัดหรือว่าจะมีการติดขัดอยู่บ้างจะทำให้ตัวของท่านนั้นวุ่นวายบางทีก็เกิดการหงุดหงิดเกิดขึ้นหรืออาจเกิด การเครียดเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน บางคนทำงานอยู่ก็อยากจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานอันนี้ก็ถือว่าท่านก็ย่อมจะทำได้ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงได้บางคนก็มีโชคมีลาภได้ทำงานที่ดีมั่งมีเงินทองบางคนก็ทำงานแล้วก็ไม่ได้ดิบไม่ได้ดีทำอะไรก็ติดขัดเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับในเรื่องของบุญกุศลอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเรามีบุญมีกุศลเราก็จะทำงานได้ที่ดีทำอะไรก็มีความสำเร็จแต่ถ้าหากว่าบุญกุศลของเราไม่หนุนไม่ส่งไม่นำพา ก็จะทำให้ดวงชะตาของเรานั้นมีความวุ่นวายเดือดร้อนได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำนายนี้บางคนก็บอกว่าเกิดมาพร้อมกันทำไมไม่เหมือนกันแต่ก็ขอให้คิดหรือว่าบางคนก็มีบุญมีบารมีมาบางคนก็ทำมาน้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาราศีอีกเช่นเดียวกันบางคนนั้นร่ำรวยเงินทองมีของมากมายบางคนก็ไม่ค่อยมีมีก็พอมีพอกินเรียกว่าแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกันแต่ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนเมษายนในช่วงของวันที่สิบเอ็ด จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมีนอันนี้จะทำให้ชาวราศีกันนั้นมีความสดใสมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางคนนั้นไม่มีงานทำว่างงานอยู่เป็นเดือนๆแต่ต่อจากนี้ไป ดวงของท่านจะนำพาให้ท่านได้มีงานทำท่านไปสมัครงานอะไรกับใครไว้หรือว่าจะไปสมัครงาน กับบริษัทก็จะมีข่าวดีให้ท่านได้ไปทำงานในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานก็จะดีดวงการเงินก็จะมีตามมาอีกเช่นเดียวกันท่านมีงานที่ดีท่านก็มีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำอีกเช่นเดียวกันหยิบจับอะไรในช่วงนี้ ซึ่งจะเป็นช่วงของเดือนเมษายนจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จกับชาวราศีกันในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่ามีอยู่บ้าง ท่านจะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านบางคนได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนหรือบางคนก็ได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกันบางคนนั้นร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็มีบางคนก็มีพอกินพอใช้ถือว่าดวงชะตาของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบสี่ จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมษอันนี้ชาวราศีกันก็จะมีความสำเร็จต่างๆนานาในช่วงนี้ดวงของท่านนั้นจะมีความพุ่งและจะมีบุญที่เรียกว่าบารมีเสริมดวงชะตาของท่านจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงนี้ท่านจะพูดจะจาอะไรก็เหมือนกับว่ามีเสน่ห์มีคนนิยม ยกย่องท่านอยู่เสมอ บางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนได้เป็นเจ้านายอีกต่างหากในช่วงนี้ผิดกับในช่วงก่อนในช่วงก่อนนั้นท่านเคยเป็นลูกน้องเคยเป็นคนรับจ้างเขาแต่ต่อจากนี้ไปท่านจะได้เป็นเจ้านายและจะได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีเปลี่ยนจากสิ่งที่ไม่เคยมีก็ให้มีมาในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือท่านจะมีโชคมีลาภในช่วงต่อไปนี้หยิบจับอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนให้ความเมตตาท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าดวงของท่านนั้นเข้ามาอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะไปติดต่ออะไรในช่วงนี้ก็ย่อมมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านจะออกเดิน ออกนอกพื้นที่บ่อยครั้งในเกี่ยวกับในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านออกไปนอกพื้นที่ก็จะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ในเรื่องของการงานก็ดีโชคลาภก็มีตามมาดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกัน ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาท่านอีกมากมายแต่ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยเรามาดูซิว่าเป็นอย่างไรท่านต้องระวังกันไว้บ้างในช่วงนี้อาจจะเป็นการติดเชื้อหรือว่าอาจจะไม่สบายเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าฉับพลันกระทันหันไม่ได้แก่ตัวของท่านก็บางทีก็เกิดกับในครอบครัวให้ท่านระวังไว้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนเมษายนนี้นั้นท่านจะทำอะไรท่านระวังไว้จะเป็นการดีในเรื่องของคนที่สูงอายุ สุขภาพของท่านก็ให้ท่านระวังในเรื่องของการเจ็บป่วย หรือโรคเก่าๆอาจจะเกิดขึ้นโดยกระทันหันในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีหยิบจับอะไรในช่วงนี้ท่านระวังไว้บางครั้งบางคราวอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้ในที่เช่นท่านจะใช้รถใช้ถนนหรือท่านจะไปทางเหนือทางใต้ในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีการทำนายดูดวงนั้นก็เป็นเพียงชี้แนะแนวทางเพื่อให้ความสว่างไสวหรือให้ท่านได้รู้ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราฟังแล้วเรารู้เราก็เก็บเอาไปปฏิบัติสิ่งไหนดีก็เอาไปสิ่งไหนไม่ดีก็ท่านละเว้นไว้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูดวงนั้นก็ถือท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี